สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ในบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ กับผม wuttikrai bamrung นะครับ ในรายการวุฒิไกร IT นะครับ วันนี้นะครับผมมีที่ประเด็ดนะครับจะมาแนะนำให้กับชาวไอทีได้ทราบกันนะครับ ที่วันนี้คือนะครับการรักษาสภาพแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับไปชมกันเลยครับ
1. พยายามลดการใช้พลังงานเกินความจำเป็น เช่น เมื่อไม่ได้ใช้งาน Wi-Fi Bluetooth หรือ 3G ก็ควรจะปิดสัญญาณต่างๆ เหล่านี้ รวมถึงการลดแสงสว่างหน้าจอลงด้วย 2. ถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งที่มีการเสียบอะแดปเตอร์ เป็นความเชื่อเก่าๆ เพราะแบตเตอรี่สมัยนี้เป็นแบบลิเธียม สามารถชาร์จไฟได้เลย การถอดแบตเตอรี่เข้าออกบ่อยๆ จะทำให้ขั้วแบตเตอรี่เสียหายได้ 3. หากทิ้งแบตเตอรี่ไว้นานๆ ไม่ได้ใช้ ควรชาร์จแบตเตอรี่ให้มีประจุมากกว่า 70% ขึ้นไป 4. หลีกเลี่ยงการเก็บแบตเตอรี่ไว้ในที่ร้อน หรือรวมกับสื่อนำไฟฟ้าอื่นๆ จะทำให้อายุการใช้งานลดลง 5. ทำการ calibrate เพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน เริ่มจากเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่จนเต็ม จนไฟแสดงสถานะการชาร์จ หรือไอคอนแสดงการชาร์จใน Windows มีค่าเป็น 100% จากนั้นถอดปลั๊กออก แล้วใช้งานปกติไปเรื่อยๆ จนเครื่องเข้าสู่โหมดหยุดการทำงานชั่วคราว หรือ Hibernate จากนั้นชาร์จไฟกลับเข้าไปใหม่จนเต็ม 100% ทำขั้นตอนทั้งหมดนี้สักเดือนละครั้ง หรือทุกๆการชาร์จแบตเตอรี่ 30 ครั้ง จะทำให้ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ และถ้าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ ก็ให้มองหาแบตเตอรี่ที่ได้รับรองมาตรฐานมอก.เพราะเป็นแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานและคุณภาพ อย่าลืมเข้ามาเลือกดูได้ที่พันทิปฮอตเซล
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้นะครับ หวังว่าคงช่วยลดปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมให้กับชาวไอทีนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องลาไปก่อน เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Oh, da di do day. Do da di do day day day. Do da do do. Oh.